การสมัครสวหกเจ็ดจะมีคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามนะฮะ ลักษณะต้องห้ามที่ที่สำคัญเกี่ยวกับการเลือกตั้งหรือสิทธิการเลือกตั้งนะฮะถูกเพิกถอนสิทธิ์เนี่ยก็คือก็คือการที่ไม่ไปเลือกตั้ง ผู้แทนระดับต่างๆนะสเอ่อสสไม่ไปเลือกตั้งสสสวสวสวนี่ไม่ไม่ใช่เพราะว่าเป็นการผู้สมัครเลือกกันเองนะสสลงไปนะถึงระดับท้องถิ่น นะอบจอบตนะ ก็คือสมาชิกสภาเทศบาลหรือ นายก ท้องถิ่นต่างๆเนี่ยถ้าไม่ไปเลือกตั้งเนี่ย ก็จะ หมดสิทธิ์หรือขาดสิทธิ์หรือถูกเพิกถอนสิทธิ์ในการเลือกลงสมัคร สวนะลงสมัครอย่างอื่นด้วยสส ท้องถิ่นนะฮะ อันนี้ไม่รวมถึง กำนันผู้ใหญ่บ้านนะฮะการเพิกถอนสิทธิ์นี่ก็จะนับไปสองปีนะฮะ ก็คือนับครั้งหลังสุดนะฮะสองปี เช่นไม่ไปเมื่อปีหกหกก็นับไปหกเจ็ด หกแปดถึงเดือนเดือนนั้นนะ สิบเอ็ดพฤษภาหกหกไม่ได้ไปก็ สิบพฤษภาหก หกแปดอ่ะถึงจะพ้นนะฮะสองปีแต่ว่านับครั้งหลังสุดนะ ก็คือ ถ้าไปถ้าเป็นรัฐธรรมนูญฉบับเก่าเนี่ยถ้าเราไปครั้งหลังสุด เราก็จะเป็นการล้างการไม่ไปครั้งก่อนนะแต่ รัฐธรรมนูญปัจจุบันเนี่ยไม่ไม่ล้างก็คือ ไม่ไปครั้งไหนก็นับไปอีกสองปีนะฮะ จนกว่าจะครบสองปีแล้วก็ถึงจะมีสิทธิ์ลงสมัครได้อันนี้คือผู้ที่สนใจจะลงสมัครการเมืองเนี่ย ก็จะต้องไป เลือกตั้งทุกครั้งนะฮะโดยเฉพาะไอ้เลือกตั้งซ่อมเนี่ยมันจะประกาศไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยทราบว่า เลือกตั้งซ่อมเมื่อไหร่อย่างเงี้ยจะพลาดนะฮะ จะต้องติดตามทุกครั้งเลย และมันจะมีเว็บไซต์ของกระทรวงมหาดไทยนะในการเช็คว่าเราหมดสิทธิ์หรือเปล่าในการเลือกในการสมัครนะฮะเขาจะอัปเดตตลอดนะเป็นเว็บไซต์เป็นลิงก์ของ เอ่อกระทรวงมหาดไทยนะ ซึ่งกกต.ก็ใช้ ลิงก์นี้เช่นกันในการเช็คว่าคุณสมบัติของเราว่า เราขาดคุณสมบัติในการสมัครหรือเปล่านะฮะ